ใส่สีคือกันค่ะ แพ็คคู่ แพ็คคู่นะเนี่ย
แฝด แฝดคนละฝา ใส่ตัวนี้รู้สึกว่าผอมลงนะ
<laughs>
ว่าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
วันนี้เขาสู่ขอกันแล้ว วันไหนจะเป็นวันของเรา
เป็นทุกวัน
เฮ็ดเบิด
ไอ้มีบอก ทิ้งกูนอนคนเดียวทุกวัน
<laughs>
พุงกำลัง พุงเพิ่นกำลังหนึ่ง เพิ่นกำลังสอง
ตกลงนี่มาขอผู้ใดก็ได้ เพิ่นเอา เพิ่นเอาไว้หน้าร้าน
เอ้า ให้สงสารมึงบ่ ไปแล้วทุกคน โอ้ย
อย่าลืมทำกินเอง กับข้าวในตู้มี
มึงเคยเห็นกูทำกับข้าวกินเองติ
กุ้งก็มี ปลาหมึกก็มี
สิให้กูเฮ็ดอะไรกินวะ
ไก่ก็ซื้อไว้ หมูบดก็ซื้อไว้ ก็ผัดกินกะเพรานี่
ไผสิผัด ไปกูเฮ็ดกับข้าว
เสร็จแล้วกินนี่
หนาวมึงก็ทำบุญ ก็ทำบุญปฏิทิน
บ่มีว่าเนื้อปลาอันสิแซ่บกว่าเนื้อไก่
มันหอมกว่าไก่ กูจะตายอยู่แล้ว มึงจะมาบอกว่ากูสบาย
มึงเป็นอะไร ใครบอกมึงว่าไม่อาบน้ำแล้วไม่เป็นไข้ กูบอกให้ไปอาบน้ำก็ไม่ไป กี่วันแล้วมึงไม่อาบนี่
สอง โอ้ เหี้ยเนี่ย
ใครแนะนำมาบอกว่าถ้าไม่อาบน้ำแล้วจะไม่เป็นไข้
สุดท้าย
สุดท้ายมึงสำออย
อีสัส โอ้ ทางนี้ ทางนี้
เขาขัวยังวะ
เมื่อยเด้ โอ้ย
ลุกมา
ก็เมื่อยเด้ ถ้าลูบแขนแล้ว โอ้ย แฮงกะเจ็บ เจ็บเบิดทั่วกะโตเดี๋ยวนี้นะ สิลุกไปหยัง
เอา มันสินอนอยู่นี่
อ๋อ นี่ ลูบนี่ ลุกขึ้นมาแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ย มือน่ะ
ตอนเช้ายังหาวอยู่ดองดอง พอค่ำมาพัด
แล้วเบิ่งกูสิตายแล้วมึงยังมาหาว่ากูสำออย อีหนาวมึง เบิ่งกูเจ็บจะสิตายอีหนาวมึง ข้างนี้เธอยังบ่ทันเสร็จซ้ำเฮ้ย ข้างถึกซักนี่ เอาก็เบาๆ เด้อ โอ้ย เบาๆ นะ เบาๆ โอ้ย
เจ็บสิดากแฮงเด้
ค่อยๆ แน่ โอ้ย ค่อยๆ นิ้วมือนะ นิ้วมือ ไข้ขึ้นสูงพี่น้องเอ้ย บ่มีแฮงสิเช็ดโตเอง โอ้ย ค่อยๆ แน่ มันมีน้ำอยู่เฮ้ย
เปิดมันเปียกอยู่
มันก็เปียกแต่กางเกงเจ้า
พอแล้ว
โอ้ย เปียกเลยพี่น้อง ขาเนี่ย ข้างซ้าย โอ้ย ปวดเด้ ปวดหัวตุ๊บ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 
แ
ม่ต้า แม่อะไรก็ไม่ได้สนใจใครแล้ว กูก็จะตายเหมือนกัน ไม่ไหว โอ้ย พี่น้อง มันใช้เวลาจักมื้อพี่น้อง มันจั่งสิเซานะ
ไม่เกิน 3 วัน
3 วันหยัง
แล้วก็ตาย
<laughs> อีเสีย
มึงไม่ดูข่าวหรือไง ฉีดก็เริ่มป่วยแล้วก็ตาย เว้าเล่นซื่อๆ เด้อพี่น้อง คนที่เขาเจ้าฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตน่ะคือมีโรคประจำโตแทรกซ้อนอยู่แล้วเนาะ
ไข้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย เบิดมื้อ
อีแม่น่ะก็คือกัน อีแม่น่ะก็เบิดมื้อ น้ำก็บ่ได้อาบ บ่อาบก็ยาแม่เช็ดเอาว่ะ
เบิดมื้อพะลุกบ่ได้เด้อบาดนี้ เจ็บหัว
บ่ ยามันแฮง หากลาวน่ะบ่ได้เจ็บหัว หากลาวน่ะแบบว่าหนักเบิดกระต้นกระโต แบบมันหล่อยเบิดแล้วว่ะ แบบมันเพลียเลย จิงออยากลุกแล้วว่ะ คลานลุก นั่นน่ะ ถ้าบางคำเป็นไงแม่ เออ เบาๆ แน่แล้วว่ะ
ส่วนใหญ่มันก็สิหนักมื้อเดียวหั่นแหละ
แม่น
กินยาลงไปอยู่หากอัน
มื้อนี้
อันนี้พวก 4 วันนะ แม่น
กินยาลงไปหากอันนั้นแหละ
กินสลานิดนึง
พอบรรเทา เบิดฤทธิ์ยาแล้วก็
แม่น
มาโลด
กินหลายเด้ กินหลายมันผัดสิหนีบหัวใจเขา มันแฮง
บิดคิง บิดไปบิดมาอยู่ บิดไปข้างซ้ายผมบ่ได้บัดนี้เจ็บ จะแม่น
ซาด อยากไปซัก เขาเห็นหมู่เป็น
โอ้ย ถ้าเจ้าไป
ไปซักแล้วก็เตรียมโลดแหละ
บ่ได้ไปไสแล้ว นอนอยู่เบิดมื้อ
เฮานะ เฮาบ่ได้คิดว่าเฮาสิได้ฉีดไวปานนี้พี่น้อง ก็เลยเตรียมตัวเตรียมใจบ่ทัน
คันมาอีกรุ่นนี้น่ะเป็นยารุ่นกลาง
อยู่ในมุ้งพี่น้องกันตอนนี้ เจ็บจะตายอะไร มึงบอกว่ากูสำออย
เขาว่าดีที่สุดน่ะจอห์นสันพอ
จอห์นสันมันเป็นหยัง เพราะว่ายานะสำหรับคนผู้เฒ่าผู้ป่วยนะ บ่มีโรค มันบ่มีอันผลข้างเคียงอยู่แล้ว
ผลข้างเคียงต่อสุขภาพ
แต่ว่าอันนี้นะมันแน่นอนอยู่แล้ว
เจ้ามันที่จอห์นสันน่ะ เนี่ยมันก็ฉีดเลย
อ่ะ จับกล่องไปดูให้ ละมุนมากพี่ อ๋อ
ซุมื้อนี้การฉีดวัคซีนกะบ่แม่นว่าฉีดแค่กันโควิดแล้วเนาะ มันกลายเป็น
กันหยัง
เคิ้นหยังล่ะ บ่ คนที่ฉีดวัคซีนสิมีใบรับรองแพทย์ ใบยั่งยืน บัตรสีเขียวอันเด้ สามารถไปหั้นไปนี่ได้เนาะ กลายเป็นบัตรคล้ายๆ คือ เปรียบเสมือนใบขับขี่โน่นนี่นั่นนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละเนาะ เวลาไปโรงบาล โรงหมอกะ โรงหมอ โรงบาล คลินิกกะสิเอาใบตัวนี้ยื่น ถ้ามีใบอันนี้
แม่ต้า
รับรองการฉีดวัคซีน เขาเจ้าก็สิ
ให้มาอันว่าเอาโทรศัพท์มาหามาให้เบิ่งให้ว่าย่านว่ามันน้ำมันมันย่างไป
ตรวจ
ไปแล้ว ไปส่องเบิ่งอันซุมฉีดวัคซีนของเอื้อยตอดเอาว่าย่างติ้งบ่ได้ว่าซั่น
ถ้ามันเขาว่าฉีดซะ ได้เป็นอะไร เป็นอะไรคุณลุงให้ว่าฉีด
บ่ อายุบ่ถึง
กินน้ำหลาย
ฮอด 18 แล้วบ่
19
แน่ มัน 18 ขึ้นมันก็ฉีดได้แล้ว
บ่ เขาบ่ฉีดได้ อ่อนไปยังบ่ได้ฉีด เขาว่า 20 กว่า
กินน้ำหลายก็อิ่มพี่น้องเอ้ย
หลายคนหลายคนแนะนำมาว่าให้กินยา ให้กินน้ำหลายๆ แล้วก็กินยาพาราเซตามอล
ปวดหัวขนาดเลย
เนาะ
กินน้ำหลายก็
ทุกๆ 4 ชั่วโมง
แม่เฮาน่ะกินน้ำหลายน่ะจนว่า
ถึงจังใดมันก็ไข้อยู่ดีอะ เดี๋ยวเบิดฤทธิ์ยามันก็เซาเองมันเนาะ
เพราะว่าผู้ว่านี่ไข้มาก่อนแล้ว
หลายคนก็แนะนำมาว่าโน่นนี่นั่น บ่ให้อาบน้ำจั่งบ่ไข้ ก็ไข้คือเก่า สังเกตเบิ่งมัน มันบ่ได้อาบน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มันยังไข้ แต่มื้อแรกมันบ่เป็นหยังดอก
เมื่อคืนนี่รู้สึกปวดนะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ แต่ว่าบ่ได้ หากอยากนอน อยากนอน คล้ายๆ แบบยาคุมนี่นะ มื้อเช้า
มันสิมีอาการ
มันบ่ได้ มันบ่ทันได้ละลาย
ง่วงนอน
แม่น
แล้วก็ปวด หลักๆ แล้วก็ถือคิงไข้
โอ้ย เจ็บดิ
ปวดหัวโต
อยากเซาไวๆ เด้ มุนมา
มื้ออื่นก็เซา
แต่ว่าข้อยก็ยังบ่ได้ว่าเซา บ่ได้ไข้ แต่ว่ามันยังปวดตามกระตนกระโตหุ่มๆ อยู่
จักสินอนหลับหรือบ่พี่น้องเอ้ย เฮาย้านเฮาปวดหัวแฮงแล้วเฮาย้านเฮานอนบ่หลับนะ
โอ้ย มื้อนั้นน่ะข้อยนอนน่ะ พลิกก็บ่ได้ มันเจ็บนะ มีแต่นอนหงายอย่างเดียว นอนพลิกก็เจ็บแขน
ไผก็เจ็บคือกัน ไผก็ไข้
โอ้ย โอ้ย
ถ้าแม่ใจน่ะก็ไข้
เบิดซุคนอันฉีดยารุ่นนี้นะ ไข้ แต่บางคนก็หนักนะ บางคนที่ว่า อันนี้อีหลีก็
บ่ไข้ บ่ต้องบ่ไข้ได้
จอห์นสันบ่ไข้ดอก
ฮะ
จอห์นสันบ่ค่อยไข้
บ่แล้ว อันนี้แหละ
เอ้า
ซักพร้อมแม่เฮา
อัน
ซักพร้อมพ่อแม่มื้อเดียวกันนี่
เขาเจ้าว่า
เราบ่ไข้
คันบ่ไข้เข็มแรกนี่ เข็มที่สองสิไข้
เออ
บ่ แต่ว่าส่วนใหญ่ผู้เฒ่าเขาบ่ได้เป็นหนักเท่าผู้หนุ่มใด สักยาเนี่ย
โอ้ย
อันยายข้างเฮือนข้อยนั่นนะ
โอ้ย
แล้วก็ไป อันรอบแรกแล้วบ่ได้ไปฉีดนำเขา
อ๋อ
แล้วบ่ไป รอบนี้เขาให้ลูกให้ไป แล้วเลยไป แต่เราก็ว่ามีแต่ง่วงนอน แต่ว่าบ่ได้ไข้ บ่ได้ปวดหยังมากมายแล้ววะ
ส่ำนั่นแหละ
เออ ก็แสดงว่า เอ้า ข้อยคิดว่าข้อยร่างกายแข็งแรงว่า
ปิดไป
สิอันนี้กลัวบ่แล้ว พัด